เริ่มจะได้ที่แล้วครับพี่น้อง กำลังเหลืองครับ โอ้ย ตำถั่ว
มีกลางบ่ล่ะ
ห่วยมันสิเหลือตีปลาบ่มีก้างจังได๋บ่แม่นไก่ไก่ได้จังมีกระดูกบ่มีก้างได้ไก่
ใครแน่บ่ายถึงบ่งมันมีกลางพี่น้อง
มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ
ข้าวแลงพี่น้องข้าวแลง
หมกถั่ว กับย่างปลาดุก เหงื่อผมซัดออกจังมาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มีปลาดุกครับผมซื้อมาจากตลาดพี่น้อง FC เพิ่นว่าอยากกินตำบักถั่วเด้เห็นบักถั่วงามๆมื้อนี้จัดให้ครับก็เลยว่าสิย่างปลาดุกกินกับตำบักถั่วครับพี่น้องมา หมักปลาดุกนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปตำบักถั่วกินเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นได้ปลาดุกมาจากตลาดเราก็เอามาล้าง น้ำเกลือครับเพื่อบ่ให้คาวนะครับเนาะ ล้างเกลือล้างหลายๆน้ำครับพี่น้อง แม่ค้าเฮ็ดมาให้เราสบายพี่น้องบ่ต้อง คั่วยากเฮาให้แม่ค้าคั่วให้ครับ พี่น้อง เอาเกลือลงไปล้างครับล้างเมือกล้างคาวล้าง ทำความสะอาดออกครับล้างหลายๆน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จังค่อยสิบ่คาวครับ ล้างดีๆล้างริมเลือดมันออกครับ โดยการใส่น้ำเกลือครับ ล้างน้ำทองน้ำหยังนี่ครับ ล้างดีๆ ไปย่างกรอบๆหอมๆเหลืองๆ ล้างหลายๆน้ำพี่น้อง คั่นเกลือ คั่นเมือกคั่นเกลือออก จัก 3-4 น้ำครับ ได้เวลาหมักแล้วครับหลังจากเราล้างทำความสะอาดปลาดุกไว้แล้วเนาะครับเนาะ พริกไทยเม็ดครับ เตรียมเครื่องหมักครับพี่น้อง หมักปลาดุก ครับมีตะไคร้กระเทียม รากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดครับพี่น้อง สูตรนี้สิหมักบ่ให้ปลาดุกของเฮาคาวเนาะครับเนาะ บ่ให้ปลาคาวครับ หมักลงนะครับ ชูรสกับผงปรุงรสครับ ขาดบ่ได้ครับเดี๋ยวสิบ่นัวอันนี้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บลงไปตัดรสชาติครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยครับ เกลือน้อยหนึ่งครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เครื่องมันเข้ากันครับ มันเข้าเนื้อปลาเนี่ย หอมสมุนไพรจากปลาดุกคาวๆพอถูกสมุนไพรเข้าไปก็ เครื่องหมักเข้า หอมน่ากินครับปลา บ่คาว มีแต่สิคาวเดียวเบิดละ เข้า เอาครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ คอยรอดังไฟย่างอีกจักหน่อยครับกะว่า ตะเวนคอยก่อนพี่น้องโอ้ยฮ้อนครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ฝนตกแห้งครับพี่น้อง บ่าวหนองบัวเอาขึ้นย่างแล้วครับตอนนี้เบาลงแน่น้อยแล้วครับ เบาลงจักหน่อยแล้วครับตอนนี้บ่าวหนองบัวเอาปลาดุกขึ้นย่างแล้วนะครับ หอมลุ่มขึ้นมาแล้วพี่น้อง ทางหัวใส่ก่อนครับ เริ่มจะได้ที่แล้วครับพี่น้อง กำลังเหลืองครับ โอ้ย น่ากินน่ากิน หอมลุ่มแล้วครับ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เอาละครับพี่น้องรู้สึกว่าจะได้ที่แล้วครับ มา บางตัวก็สุกบางตัวก็บ่ทันสุกครับตัวมันสุกออกก่อน เราขึ้นมาครับ มันสุกแล้วบัดนี้ โอ้สุกแล้วครับ เนี่ย โอ้ เหลืองน่ากินครับ อันนี้ไว้ก่อน เหลือตัวนึงครับยังบ่สุก ย่างปลาดุกเสร็จแล้วก็มาได้เวลาตำถั่วครับพี่น้องบาดนี้ ตำถั่วกินกับย่างปลาดุกครับ ถั่วกรอบๆครับ ถั่ว คนในหมู่บ้านปลูกเองครับ ยายซื้อมาแต่นำไผบุนี่ครับ กรอบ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  ฟังเสียงหักก็ฮู้ว่ากรอบแล้วพี่น้อง เอาครับบาดนี้ ปรุงรสครับบาดนี้ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลา ใส่จักหน่อยพอเป็นกลิ่น นาวครับ เขือเทศ ปลาแดกตอนใส่นำพี่น้องจั่งแซ่บ เอาปลาแดกตัวงามก่อน ปลาแดกตอนจักตอนหนึ่งครับ ยั่วครับบัดนี้เอ้าลืมผงชูรสตัวนี้ว้าย ลืมของแซ่บได้จั่งใด มันก็บ่แซ่บดอกคันบ่ใส่ผงชูรสอะ ปานแล่นลงทุ่งส่ำคุณยายตำพู้นล่ะ มาเด้อพี่น้องมากินตำถั่วกับย่างปลาดุกนำกันเด้อครับ เอาครับบานนี้ มา ตำถั่ว กับย่างปลาดุก ให้คุณยายมาซิม ให้กันนะ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตำถั่วครับ ตำถั่ว อันนี้ย่างปลาดุกครับ เฮ้ยมันจะกินวะครับมาครับพี่น้องกินข้าวแลงกันครับบัดนี้ สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องย่างปลาดุกของเราเรียบร้อยแล้วครับ
ย่างปลาดุก
กับตำบักถั่ว
ย่างปลาดุกอุยพี่น้อง
อุ้ยบ่
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆเอา
ฮ้อนเอาขนาดฝนตกแล้วยังฮ้อนเอาอยู่
ก็ต้องมีอุ่ยน้ำกลนแต่มันยังค่อยคลองค่อยลองเนาะ
เอาคุณยายลงมือ เอาใส่ตำบักถั่วก่อนแล้วบ่ ลองดูลองดูปลาดุกอ่ะ
มีกลางบ่ล่ะ
ห่วยมันสิเหลือตีปลาบ่มีก้างจังได๋บ่แม่นไก่ไก่ได้จังมีกระดูกบ่มีก้างไก่
ใครแน่ใบถึกบ่งมันไปกลางพี่น้อง
มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ
เขาแรงพี่น้องเขาแรง
หมกถั่ว กับย่างปลาดุก เหงื่อผมซัดออกจักหน่อยก็สิเต็มหน้าแล้วมัน
ฮ้อนไหลเอาไหลฝนลังลงมาแล้ว โอ้ว่ามันจะปวดฟ้าลงมา ตกสุดเทียบ่มีอัน บ่ฟ้าบ่เหลี่ยมบ่นั่นเป็นตาย้านปานแต่ว่างวดนี้ เป็นตาย้านอยู่ ทั้งเหลี่ยมทั้งห้องฟ้าห่าว อ๋อจับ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 
ปลาดุก ปลาดุกย่าง
บรรยากาศสีค่ำๆ
หม่องมันแซ่บมันสิอยู่นี่ครับปลาดุก
ประมาณทุ่มกว่าๆพี่น้อง
หม่องแผงหลังนี่ เวลาเขาย่างมันสิกรอบๆครับ
ย่างปลาดุกกับตำบักถั่ว
ข้างจอง
ส้มตำก็ถือกัน
เป็นหยังเด็กน้อยเพิ่นคือบ่ให้กินหัวปลาดุก
มันจะมึน แตะเก่าโบราณมันก็แนวคาร่ำน่ะไข่หั่งๆก็บ่ให้กิน
อืม
หัวปลาดุกก็บ่ให้กิน
อืม
อิหยังอีกล่ะมีหลายแนวอยู่เด้
ตายไก่ตายไก่
ใบไก่ก็บ่ให้กิน
อืม กินไก่ก็ไม่ให้กิน
หมอลำเขายังเอาไปลำตลกอยู่ ยังก็บ่ให้กินยังก็บ่ให้กิน
อืม ผักแซ่บแต่ ปลาดุก
พ่อกับแม่รอกิน ไก่ไก่เหมือนตัวเขาว่า เขามาวางสิดอกว่าเขาบอกให้มัน คนหัว
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
จับจับจับ จับอยู่พี่น้อง
ปลาดุกมักแซ่บบ่ครับ
เอาแรง ปลาดุกกับพอดีตัวละ
บ่
บ่ถึงกับมันแห้ง
ข้าวบ่ครับ
บ่
อืมมีสูตรมักเนาะ <laughs> มึงชอบเป็นไงครับนัวบ่ครับ
นัวพอดี
อืม
ฝีมือเอียบปลา ได้
มันจะขายเลยบ่
ได้คันมีผู้ซื้อ
ขายตำบักถั่วกับย่างปลาดุกนี่ว่าพี่น้องเปิดร้าน
หาทางเอาตัวรอด ถอมา ไม่ว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าบ่ได้ดอกฮะ มันบ่คล่องคือเพิ่น
ให้แม่มันคนต่ำนะ
มันมาสร้างเงิมเงิมอยู่บ่ทันเขาหรอก ลูกค้ามานั่งถาว่า ลังนี้บ่ทันหรอก
เพื่อนผู้ใดแล่น ต่ำหุ้งเที่ยวเลยเขาเจ้ายืนต่ำเพื่อนเด้อ
พระเจ้าก็สิไวกว่าเฮาอยู่ คนซ่า
น้องแซ่บครับ แพงมาเนี่ย
คันยำได้แซ่บมันแพงมัน
มันย่อยยำบ่ได้บ่
ย่านกลางมันเนาะ เขียวบ่ดีปานใด
ตอนปลาแดกก็มีได้คุณยายนี่
จำปลาแดกใส่มันจังนัว
อืม
ไม่ใช่ซักเรามักมันซั่นเด้ ตำบักหุ่ง เรามักใส่ตอนปลาแดก
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหนองบัวครับคุณยายก็สิขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บ
ตำถั่วครับ
แล้วแรง
ปิ้งปลาดุก แซ่บอยู่ครับค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับ ก่อนจากกันมื้อนี้บ่าวหนองบัวก็มีภาษาอีสานมาฝากอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ขอเสนอคำว่า ตอดครับ ตอด หรือว่าต่อยในภาษาไทยนะครับเนาะ เช่น แตนตอด ตอตอด ก็คือแตนต่อย ต่อต่อยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับพี่น้อง มีมื้อหนึ่งสาวสีลาวไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง กับหมู่กับพวกไปกันหลายคนครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวรับจ้างกันเนาะครับเนาะ บัดนี้เกี่ยวไปเกี่ยวมาสาวสีผัดปวดเยี่ยวบัดนี้ ปวดเยี่ยวแฮง ก็เลยสิย่างไปเยี่ยวครับพี่น้อง ได้สิ้นได้ผ้าถุงไปก็ถือไป ไปเยี่ยว ไปเยี่ยวพุ้นล่ะครับ ข้างคันแทบังจักหน่อยก็ตุ้มสิ้นลง เพิ่นก็นั่งมับลงพี่น้อง นั่งผัดนั่งบ่เบิ่ง ผัดไปถืกหม่องฮังแตนขี้หมาบัดนี้ แตนขี้หมาผัดนำเอาหม่องนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย หม่องนั้นสาวสีล่ะครับ นำเอาสาวสีก็เจ็บปวดหลายพี่น้องเอ้ย ลาวเลยก้มลงส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งหม่องมันตอดอะนะ ส่องเบิ่งแล้วพอเห็นของเจ้าของ ยกสองขาหน้าพนมมือขึ้น สาธุเด้อ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ความเจ็บให้หายไป ความใหญ่ให้คงที่แน่เด้อ บ่าวหนองบัวขออนุญาตลาไปแล้วครับผม